คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง มองกระจกแล้วรู้สึกเหมือนหน้าผากมันขยับขึ้นไปอีกนิด ไม่ได้คิดมาก จนผ่านไปไม่กี่เดือน เส้นผมที่เคยปิดเงา เริ่มโปร่งจนเห็นหนังศีรษะ บางคนบอก ก็เพราะกรรมพันธุ์ไง แก้ไม่ได้หรอก คำตอบนั้นฟังดูเด็ดขาดเกินไป เหมือนประโยคปิดทางเลือก แต่ในความจริงของร่างกายมนุษย์ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเพราะกรรมพันธุ์ล้วนๆ มันมีกลไกอยู่ข้างในที่ซับซ้อนกว่านั้น วันนี้เราจะเปิดเส้นทางใหม่ของคำถามเก่า ว่าผมร่วงจากพันธุกรรมมันห้ามไม่ได้ หรือเราแค่ยังไม่เข้าใจมันดีพอ ผมร่วงจากพันธุกรรม ฟังดูเหมือนชะตาที่เขียนไว้ล่วงหน้า แต่จริงๆ แล้วมันคือผลลัพธ์ของสมการระหว่างยีนกับฮอร์โมน ในสมการนั้นมีตัวแปรสำคัญชื่อว่า DHT ฮอร์โมนที่แปลงมาจากเทสโทสเตอโรน มันไม่ได้มีไว้ทำร้ายใคร หน้าที่ของมันคือเสริมกล้ามสร้างแรงขับ แต่ปัญหาคือมันดันไปสะสมพิษที่ เมื่อ DHT สะสมบริเวณรากผม รูขุมขนจะเริ่มหดเล็กลงเรื่อยๆ เส้นผมที่เคยหนากลายเป็นเส้นบาง จากที่เคยอยู่ได้นานหลายปี เหลือแค่ไม่กี่เดือน บางคนเปรียบ DHT เหมือนสนิมที่ค่อยๆ กัดเหล็ก ไม่ใช่แรงเดียว แต่สะสมวันละนิดจนสุดท้ายโครงสร้างพังลง และถ้าคุณเกิดมาพร้อมยีนที่ไวต่อฮอร์โมนนี้ รูขุมขนจะตอบสนองแรงกดดันเร็วกว่าใคร ผมจึงร่วงก่อนวัยทั้งที่สุขภาพดีทุกอย่าง แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า DHT ไม่ใช่ปีศาจในร่างกายเรา มันเป็นฮอร์โมนที่มีประโยชน์ เพียงแต่มีจุดอ่อนเฉพาะจุด ตรงศีรษะด้านหน้าและกลางที่รูขุมขนไวต่อมันมากที่สุด นั่นคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เริ่มหัวล้านจากจุดนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เมื่อมองในภาพรวม พันธุกรรมจึงไม่ใช่คำสาป มันแค่เป็นตัวกระตุ้นให้กลไกนี้เริ่มทำงานเร็วขึ้น คำถามคือ ถ้าเราปิดสวิตช์ DHT ได้โดยไม่กระทบหน้าที่อื่นของมัน เราจะหยุดผมร่วงได้ไหม ในตอนต่อไป เราจะไปดูว่ายาที่ชื่อ Finasteride และ Minoxidil ทำให้คำถามนี้มีคำตอบที่น่าสนใจกว่าที่คิด ตอนที่คนเริ่มสังเกตว่าผมบาง คำถามแรกมักไม่ใช่ทำไมมันถึงร่วง แต่คือมียาอะไรไหมที่หยุดมันได้ และชื่อที่โผล่มาแทบทุกครั้งก็คือ Finasteride กับ Minoxidil สองตัวยาที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน มาลองแยกดูแบบเข้าใจง่าย Finasteride คือเกราะที่ปิดกั้นไม่ให้ DHT ทำร้ายรูขุมขน มันทำงานโดยยับยั้งเอนไซม์ 5-alpha reductase ให้ฮอร์โมนเพศชายไม่ถูกเปลี่ยนเป็น DHT มากเกินไป พอระดับ DHT ลดลง รูขุมขนก็หยุดฝ่อ วงจรผมที่เคยสั้นเกินไป กลับมายาวขึ้นอีกครั้ง ส่วน Minoxidil มันไม่ใช่ยาต้านฮอร์โมน แต่มันคือตัวกระตุ้น ช่วยขยายหลอดเลือดรอบรากผม ให้เลือดและออกซิเจนไหลเวียนดีขึ้น พูดง่ายๆ คือ ถ้า Finasteride หยุดศัตรู Minoxidil ก็ปลุกกองทัพให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง แต่การใช้ยาเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะงอกในชั่วข้ามคืน มันคือเกมระยะยาวที่ต้องใช้ความอดทน เพราะรูขุมขนต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะกลับมาทำงานเต็มที่ โดยเฉลี่ยต้องใช้ต่อเนื่องอย่างน้อย 4-6 เดือน ถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจริง และเมื่อหยุดใช้ผลที่ได้ก็จะค่อยๆ หายไป เพราะร่างกายจะกลับไปผลิต DHT ในระดับเดิม นั่นคือเหตุผลที่แพทย์ถึงบอกว่า ถ้าเริ่มต้องพร้อมดูแลระยะยาว หลายคนกลัวผลข้างเคียงของ Finasteride อย่างสมรรถภาพทางเพศลดลงหรืออารมณ์แปรปรวน แต่ในความเป็นจริง โอกาสเกิดค่อนข้างน้อย และส่วนใหญ่จะกลับมาเป็นปกติเมื่อหยุดยา จึงต้องใช้ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว ในทางกลับกัน บางคนใช้ Minoxidil แล้วมีขนขึ้นตามแก้มหรือหน้าผาก ไม่ใช่เพราะยาทำงานผิดที่ แต่เพราะมันไหลไปโดนผิวหนังส่วนอื่น สิ่งสำคัญคือวิธีใช้และความสม่ำเสมอมากกว่าการพึ่งยาเพียงอย่างเดียว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เวทมนต์ที่เปลี่ยนคนหัวล้านให้กลับมามีผมหนาในข้ามคืน แต่มันคือเครื่องมือที่ใช้ซื้อเวลาให้รูขุมขนยังมีชีวิตอยู่ เพราะตราบใดที่รูขุมขนยังไม่ตายสนิท โอกาสงอกใหม่ก็ยังมีเสมอ และนี่คือเหตุผลที่แพทย์เรียกมันว่าการรักษาเพื่อคงสภาพ ไม่ใช่การรักษาให้หายขาด เพราะสิ่งที่เราเรียกว่าเกราะป้องกันผม แท้จริงแล้วคือความเข้าใจในจังหวะของร่างกายเราเอง ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าทำไมบางคนใช้ยาแล้วเห็นผล แต่อีกหลายคนกลับได้ผลเท่าที่หวังคำตอบอาจไม่ได้ที่ยา แต่อยู่ที่รากของแต่ละคน รากผมก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ บางเมล็ดถูกฝังในดินที่อุดมสมบูรณ์ บางเมล็ดอยู่ในดินแห้งที่ขาดสารอาหาร แม้รดน้ำเท่ากัน มันก็ไม่ได้โตเท่ากัน รากผมของเราก็เหมือนกัน ถ้ามันยังไม่ตาย การรักษายังมีโอกาสเห็นผล แต่ถ้ามันฝ่อจนเซลล์ต้นกำเนิดผมหายไปแล้ว ไม่มียาตัวไหนปลุกให้มันงอกใหม่ได้ นี่คือเหตุผลที่แพทย์มักบอกว่า ยิ่งเริ่มรักษาเร็ว ยิ่งมีโอกาสมาก เพราะยาจะช่วยยืดอายุของรูขุมขนที่ยังมีชีวิต แต่ไม่สามารถคืนชีพรากผมที่ตายไปแล้ว อีกปัจจัยหนึ่งคือความต่อเนื่อง ยาเหล่านี้ไม่ได้ออกฤทธิ์ข้ามคืน มันทำงานช้าและต้องใช้ความสม่ำเสมอ ขาดแค่ไม่กี่วัน ระบบฮอร์โมนก็เริ่มกลับสู่ภาวะเดิม เหมือนหยุดรดน้ำกลางทาง แล้วสงสัยว่าทำไมต้นไม้ไม่โต ยังมีอีกอย่างที่คนมักมองข้าม คือวิถีชีวิต ความเครียด การนอนน้อย การสูบบุหรี่ หรือโภชนาการที่ไม่สมดุล ทั้งหมดส่งผลต่อการงอกของผมโดยตรง เพราะรูขุมขนต้องการออกซิเจนและสารอาหารไม่ต่างจากอวัยวะอื่น ยาอาจช่วยควบคุมกลไกหนึ่ง แต่ร่างกายต้องช่วยอีกครึ่งหนึ่ง นอกจากนี้พันธุกรรมเองก็ไม่ได้หยุดนิ่ง บางคนมีระดับความไวต่อ DHT สูงกว่าปกติ แม้ใช้ยาแล้วระดับ DHT ลดลง แต่รากผมก็ยังตอบสนองแรงกว่า เหมือนปิดสวิตช์ไฟลง แต่เครื่องยังมีไฟสำรองอยู่ในระบบ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องโชคร้าย แต่มันคือความจริงทางชีวภาพที่แต่ละคนมีไม่เท่ากัน การรักษาที่ได้ผลจึงไม่ใช่แค่เลือกยาถูก แต่คือการเข้าใจว่าผมเรายังพอมีชีวิตแค่ไหน และเรากำลังดูแลมันต่อเนื่องแค่ไหน สุดท้ายแล้ว คนที่ผมขึ้นช้าไม่ได้แปลว่าล้มเหลว แต่หมายความว่าเขากำลังต่อสู้กับสมการที่ซับซ้อนกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง ในตอนต่อไปเราจะปิดท้ายกันด้วยสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่เรื่องยา ไม่ใช่เรื่องพันธุกรรม แต่คือวิธีคิดใหม่ที่ทำให้คุณอยู่กับเส้นผม และความมั่นใจของตัวเอง อย่างไม่ต้องกลัวมันจะร่วงอีก สุดท้ายแล้ว เรื่องผมร่วงจากกรรมพันธุ์ไม่ใช่คำตัดสินจากโชคชะตา แต่มันคือบทเรียนทางชีววิทยาที่สอนให้เรายอมรับกลไกของตัวเองก่อนจะเริ่มแก้ไข เพราะเราไม่อาจเปลี่ยนยีน แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีดูแลและวิธีคิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้ บางคนเริ่มรักษาแล้วผมกลับมาขึ้นใหม่ บางคนอาจยังไม่เห็นผล แต่ถ้าเข้าใจว่าทุกอย่างต้องอาศัยเวลา สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่แค่เส้นผม แต่มันคือความมั่นใจในร่างกายตัวเองอีกครั้ง ผมร่วงไม่ใช่ความล้มเหลวของฮอร์โมน แต่มันคือสัญญาณว่าเรากำลังเปลี่ยนผ่าน และทุกการเปลี่ยนผ่าน ถ้าเรารู้ทัน มันจะไม่กลายเป็นจุดจบของอะไรเลย เพราะสุดท้ายเส้นผมไม่ใช่แค่เส้นใยเล็กๆ บนหัว แต่มันคือบันทึกที่สะท้อนสมดุลของร่างกาย และความเข้าใจที่เรามีต่อมัน เราอาจหยุดผมร่วงได้ตลอดไป แต่เราสามารถอยู่กับมันได้อย่างเข้าใจ และเมื่อเข้าใจมากพอ สิ่งที่เคยกลัวอาจไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป นี่แหละคือคำตอบของคำถามที่ว่า จริงหรือไม่ ผมร่วงจากกรรมพันธุ์แก้ยังไง คำตอบคือมันไม่หายขาด แต่มันควบคุมได้ ถ้าเราเริ่มเข้าใจตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนจบครับ ถ้าอยากฟังเรื่องใกล้ตัวที่คุณสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกาย ธรรมชาติ หรือสิ่งรอบตัว คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับ เพราะเรื่องที่เราคิดว่าเล็กอาจซ่อนคำตอบใหญ่กว่าที่คิด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของเรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ